จากการปฏิบัติการ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด ของกลุ่มติดอาวุธทางภาคเหนือของรัฐฉาน ซึ่งเริ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ส่งผลทำให้ฝ่ายทหารพม่าวางอาวุธให้กับกลุ่มติดอาวุธมากกว่า สี่ร้อย นาย ข่าวประเด็นทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไรเราไปติดตามพร้อมกันครับ เรามาดูหัวข้อข่าวประเด็นแรกก่อนเลยนะครับ เกี่ยวกับจากการปะทะสู้รบกันอย่างหนักนะครับ เมื่อ สาม สัปดาห์ที่ผ่านมา ส่งผลทำให้ทหารและตำรวจของรัฐบาลทหารพม่ามากกว่า สี่ร้อย นาย ได้มอบตัวหรือหนีออกจากฐานทัพทั่วประเทศเมียนมา นับตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด ซึ่งเริ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ทางตอนเหนือของรัฐฉานนั้นเป็นต้นมานะครับ ทำให้การปะทะสู้รบกันที่รุนแรงขึ้นนั้นขยายวงกว้างไปทั่วประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากการรายงานต่อต้านระบบการปกครองที่รวบรวมโดยอิรวดีระบุว่า บุคลากรทางทหารของรัฐบาลทหารพม่าอย่างน้อย สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คนนะครับ ได้ละทิ้งอาวุธและยอมจำนนในรัฐฉานทางตอนเหนือ และในรัฐกายา ในรัฐชิน ในรัฐยะไข่ ในรัฐมอน และภูมิภาคสกายและเมืองมะเกล ภายใน สาม สัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับ จำนวนที่แท้จริงอาจจะสูงกว่า สี่ร้อย นี้นะครับ เนื่องจากจำนวนฐานทัพของเผด็จการทหารพม่าถูกละทิ้งฐานทัพเพิ่มมากขึ้นนะครับ กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติตางหรือ ที เอ็น แอล เอ หนึ่งในสามกลุ่มพันธมิตรทางภาคเหนือของรัฐฉานที่เริ่มปฏิบัติการ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด ด้วยกันรายงานเมื่อวันศุกร์ว่าเจ้าหน้าที่รัฐบาลเผด็จการทหารพม่ามากกว่า หนึ่งร้อย นายถูกสังหารหรือได้รับบาดเจ็บ และมากกว่า สามร้อย คนยอมมอบตัว ซึ่งนับตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด เมื่อในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ทางกองพันทหารราบเบา หนึ่งสองเก้า นะครับ รวมทั้งทหารอย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นาย และครอบครัวของทหาร หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน นำโดยพันตรีจ่อเยอ่องนะครับ ยอมมอบตัวเมื่อในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ในเมืองเล่าไก่นะครับ ทางตอนเหนือของรัฐฉาน ทางกลุ่ม เอ็ม เอ็น ดี เขารายงานไปแบบนี้ด้วยนะครับ ทางกลุ่มพันธมิตรพลตรีจ่อเยอ่องนะครับ จะได้รับความเคารพอย่างสูงสุดเสมอนะครับ สำหรับการกระทำอันเห็นอกเห็นใจของเขา ในการอพยพผู้คนมากกว่า สองร้อย คน ออกจากค่ายทหารอย่างปลอดภัยและป้องกันการไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นจากทหารทั้งสองฝ่ายนั่นเองนะครับ ผู้แปรพักแต่ละคนนะครับ ได้รับเงินอย่างน้อย หนึ่ง ล้านจาดหรือประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ดอลลาร์ และอพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะครับ กลุ่มพันธมิตรสามกลุ่มยังกล่าวอีกว่าเมื่อในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ยังได้เรียกร้องให้บุคลากรรัฐบาลทหารพม่าทุกคน มอบตัวและให้คำมั่นว่าจะรักษาความปลอดภัยและศักดิ์ศรีของพวกเขาอีกด้วย เมื่อในวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ กองพลทหารราบเบาที่ หนึ่งสี่สาม จำนวน สี่สิบสาม นายนะครับ ยอมจำนนต่อกองทัพพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติเมียนมาหรือ เอ็ม เอ็น ดี เอ ของกลุ่มทหารโกก้างนะครับ และตกลงที่จะละทิ้งฐานทัพของตนใกล้กับหมู่บ้านกันมุงนะครับ ในเมืองขุนหลง ทางฝ่ายทหารโกก้าง เอ็ม เอ็น ดี กล่าวว่าได้จัดสรรค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้กับทหารและอนุญาตให้พวกเขากลับไปหาครอบครัวได้ นอกจากนี้นะครับสมาชิกของรัฐบาลทหารพม่านะครับอย่างน้อย สิบห้า คนในเมืองโกนะครับซึ่งเป็นบริเวณชายแดนจีนและรัฐฉานก็ยอมมอบตัวเมื่อในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมตามการระบุของทหารโกก้าง เอ็ม เอ็น ดี เอ นะครับ ทางกลุ่มพันธมิตรสามกลุ่มนะครับรายงานว่าได้ทำการยึดฐานทัพของทหารพม่าแล้วมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่งนะครับ และสามารถยึดได้ตัวเมืองในพื้นที่ทางภาคเหนือของรัฐฉานแล้วอย่างน้อย หก เมืองด้วยกันนะครับ ส่วนในพื้นที่รัฐกายานะครับทหารพม่าอย่างน้อย สามสิบแปด นายนะครับได้ทำการเข้ามอบตัวในสัปดาห์นี้หลังมีรายงานการเสียชีวิตของทหารพม่าอย่างน้อย หนึ่งร้อยสิบ คนนะครับที่ประจำการอยู่ที่มหาวิทยาลัยดอยเกาะในเมืองหลวงของรัฐคยานะครับ กองกำลังป้องกันประชาชนคาเรนีหรือ เค เอ็น ดี เอฟ ระบุว่ากองกำลังเหล่านี้นะครับได้รับการปฏิบัติเหมือนเสลยศึก ภายใต้อนุสัญญาเจนีวาและได้รับการรักษาพยาบาลเบื้องต้นด้วยนะครับ ส่วนในพื้นที่รัฐจีนนะครับทหารพม่าอย่างน้อยเจ็ดนายรวมทั้งพันดีจากฐานทัพแห่งหนึ่งก็ยอมจำนนเมื่อในวันจันทร์นะครับในขณะที่กองกำลังต่อต้านเข้าควบคุมเมืองลีคอตาในเขตพารามในพื้นที่ตัวเมืองที่ติดชายแดนอินเดียและพม่านั่นเองนะครับ จากการปะทะสู้รบกันระหว่างทหารพม่าและกลุ่มฝ่ายต่อต้านนะครับส่งผลทำให้กลุ่มฝ่ายต่อต้านอย่างน้อยหกคนถูกสังหารและบาดเจ็บมากกว่าสิบห้าคนในการสู้รบด้วยนะครับตามการรายงานของกลุ่มรัฐชินนะครับ ส่วนทางฝ่ายของทหารพม่าอย่างน้อย สี่สิบสาม นายก็ได้หลบหนีไปยังเมืองมิโซรัมอินเดียนะครับในระหว่างการสู้รบกับฝ่ายต่อต้านด้วย ส่วนในรัฐมอญนะครับกองกำลังทหารพม่าอย่างน้อย ยี่สิบสาม นายจากกลุ่มกองกำลังเสริม ห้าสิบ นายนะครับยอมจำนนต่อกลุ่มต่อต้านหลังจากสูญเสียทหารพม่าอย่างน้อย สิบสี่ คนรวมทั้งผู้บังคับกองพันหนึ่งคนในเมืองจ้ามายอนะครับทหารพม่าอีกห้านายก็ถูกจับกุมจากการปะทะสู้รบกันในครั้งนี้ด้วย ส่วนในพื้นที่รัฐยาไข่นะครับฝ่ายทหารพม่าได้มีการทิ้งฐานทัพมากกว่า สี่สิบ แห่งเนื่องจากถูกทหารอารากันเอโจมตีอย่างหนักด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เกี่ยวกับในพื้นที่รัฐยาไข่นั้นฝ่ายกองกำลังทหารอารากันเอกล่าวเมื่อวันอังคารว่าเจ้าหน้าที่ทหารพม่าอย่างน้อย ยี่สิบสอง นายที่สถานีตำรวจที่หมู่บ้านอาภักว่าในเมืองเจ้าต่อยอมมอบตัวพร้อมอาวุธและตำรวจเผด็จการทหารพม่าอีกหกคนจากอีกสองฐานทัพเข้ามามอบตัวด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีรายงานอีกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจประมาณ สามสิบ คนที่สถานีตำรวจใจกลางเมืองภาคต่อนะครับได้เข้ามอบตัวต่อ เอ เอ เขาแล้วเมื่อวันพุธที่ผ่านมาด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับฐานทัพย่อยของทหารพม่าก็ยังถูกละทิ้งอย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจากว่าฐานทัพดังกล่าวที่ถูกละทิ้งนั้นส่วนมากจะมีกำลังพลประจำการอยู่ประมาณ สามสิบถึงยี่สิบ นายประมาณแค่นี้เองนะครับ ฐานทัพของทหารพม่าต่างๆส่วนมากที่ถูกละทิ้งนั้นก็จะเป็นในพื้นที่เมืองกอลินและเมืองกะลอนะครับเมืองซาลินกีในเขตสกายและเมืองก้านกอในเขตมะเกียวและเมืองสเวจีในเขตพะโคนะครับ จะเป็นในพื้นที่นี้ก็ฝ่ายทหารพม่าก็ละทิ้งเป็นส่วนมากนะครับ ส่วนนักวิเคราะห์ทางทหารรายหนึ่งนะครับที่ไม่ขอเปิดเผยชื่อกล่าวว่า กองกำลังเผด็จการทหารพม่านะครับไม่มีความตั้งใจที่จะต่อสู้รบอีกต่อไปนะครับเนื่องจากขาดการสนับสนุนจากสาธารณะประชาชนและความพ่ายแพ้ที่เพิ่มมากขึ้นและขาดกำลังเสริมอย่างมากหลายพื้นที่นะครับ ความพ่ายแพ้ของทหารพม่านะครับทำให้กองกำลังทหารขวัญเสียทางตอนเหนือของรัฐฉานนะครับพวกเขาเผชิญกับความสูญเสียครั้งใหญ่และความกำลังใจก็ตกต่ำนะครับ เขายังคาดการณ์อีกว่าจะมีทหารจำนวนมากยอมจำนนและแปรพักเข้ามาร่วมกับกลุ่มแนวร่วมกลุ่มติดอาวุธต่างๆนะครับนอกจากนี้นะครับเมื่อในวันอังคารที่ผ่านมาพลตรีจอมินทุนโฆษกของรัฐบาลทหารพม่ากล่าวว่า ฐานทัพเล็กๆของทหารพม่าต่างๆก็ถูกทิ้งไปหมดแล้วนะครับ เนื่องจากว่าต้องการให้ทหารพม่าเหล่านี้กลับมาในพื้นที่ฐานทัพใหญ่นะครับเพื่อที่จะให้มีกำลังพลเยอะขึ้นและต่อสู้กับกลุ่มติดอาวุธได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานนะครับจากความสูญเสียของทหารพม่าที่มอบอาวุธให้กับกลุ่มติดอาวุธนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับถ้าหากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนั้นผมจะมารายงานให้ทุกท่านได้ฟังอีกสุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับสวัสดีครับ